ส่วนขั้นตอนที่3นะคะขั้นตอนที่3ก็เป็นเรื่องของการดูดไขมันแล้วนะคะการดูดไขมันเนี่ยคือสำคัญเลยในปัจจุบันนี้มีทำแบบ2อย่างนะคะอย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของการดมยาสลบนะคะหรือว่าการฉีดยานอนหลับนะคะซึ่งแน่นอนหมอเนี่ยเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งเป็นหมอเฉพาะทางในเรื่องของการดูดไขมันซึ่งไม่สามารถที่จะ มีความสามารถในเรื่องของการดมยาสลบหรือว่าฉีดยานอนหลับคนไข้ได้การที่หมอจะฉีดยาไปด้วยหรือว่าทำดูดไขมันไปด้วยพร้อมๆกันเนี่ยแน่นอนว่าหมอจะไม่สามารถโฟกัสในเรื่องของการดูดไขมันได้ดีแน่นอนนะคะซึ่งขั้นตอนนี้หมอคิดว่าการใช้หมอวิสัญญีเนี่ยที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องของการดมยาสลบจริงๆเนี่ยมาทำงานร่วมด้วยย่อมดีกว่านะคะแล้วก็เขาเนี่ยจะสามารถมอนิเตอร์สัญญาณชีพคนไข้ในขณะที่ทำผ่าตัดไปด้วยเนี่ยก็จะปลอดภัยแน่นอนนะคะส่วนแบบที่2ซึ่งเป็นการใช้ยาชาเฉพาะที่ก็ในคนไข้พวกนี้ก็คืออาจจะเป็นคนไข้ที่มีปัญหาไม่ได้เยอะมากนะคะก็คือดูดแค่แขนหรือว่าดูดแค่ท้องอย่างเดียวไม่ได้เป็นแบบปริมาณที่แบบเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถใช้ยาชาเฉพาะที่ได้แต่ว่าความสำคัญก็คือเราต้องคำนวณปริมาณของยาชาเนี่ยให้เหมาะสมกับคนไข้นั้นๆอันนี้ซึ่งสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าอย่างเช่นคนไข้หมอยกตัวอย่างคนไข้น้ำหนัก50กิโลกรัมเนี่ยจะสามารถใช้ยาชาเนี่ยในปริมาณที่น้อยกว่าคนไข้ที่น้ำหนัก80กิโลกรัมถ้าเราคำนวณแล้วเราพบว่าคนไข้น้ำหนัก50กิโลกรัมนะเราต้องใช้ยาชาประมาณเท่านี้นะคะเราก็จะได้รู้ว่าแผนในการดูดไขมันครั้งนี้เนี่ยเราจะทำได้กี่จุดอย่างเช่นเราสามารถทำแขนสองข้างได้ทำท้องได้นะคะแต่เมื่อเราทำแล้วเราพบว่ายาชาที่เราใช้เนี่ยมันเกินหรือว่ายังไม่เกินหรอกแต่ว่าอาจจะเกือบที่จะครบแล้วเนี่ยค่ะเราก็อาจจะต้องมีการคุยกับคนไข้ให้เข้าใจว่าครั้งนี้เราทำได้แค่นี้แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยคนไข้แข็งแรงหายเจ็บเมื่อไหร่เนี่ยสามารถมาทำจุดที่เราคุยกันไว้เพิ่มเติมได้นะคะเนื่องจากเราไม่อยากใช้ยาชาเนี่ยเกินปริมาณที่คำนวณต่อน้ำหนักตัวต่อ1ครั้งเพราะว่าการที่มียาชาเกินเนี่ยจะทำให้เกิดในเรื่องของภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะซึ่งข้อนี้เราควรจะต้องอธิบายให้คนไข้เนี่ยเข้าใจอย่างดีแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากๆนะคะนอกจากเรื่องของยาชาก็คือปริมาณของไขมันที่ดูดออกต่อ1ครั้งเพราะว่าครั้งนึงเนี่ยหมอจะแนะนำว่าไม่ควรเกิน5ลิตรนะคะเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราดูดไขมันเกิน5ลิตรเนี่ยจะทำให้มีช่องว่างในร่างกายค่อนข้างเยอะคราวนี้น้ำในกระแสเลือดเนี่ยจะไหลออกไปบริเวณที่ช่องว่างที่เราดูดนะคะก็จะทำให้มีภาวะในเรื่องของความดันตกได้ความดันก็จะต่ำกว่าเกณฑ์ปกติแล้วก็มีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ซึ่งอันนี้ไม่แนะนำนะคะถ้าสมมุติว่าเราพบว่าคนไข้คนนี้จะต้องดูดเกิน5ลิตรเราจะทำยังไงมีวิธีการป้องกันยังไงก็คืออาจจะต้องมีการให้สารน้ำคนไข้หลังผ่าตัดให้ครบ24ชั่วโมงแล้วมีการมอนิเตอร์สัญญาณชีพคนไข้นะคะในเรื่องของความดันในเรื่องของการเต้นของหัวใจนะคะเพราะว่าเราต้องให้สารน้ำเข้าไปทดแทนสิ่งที่คนไข้เสียไปซึ่งจะต้องมีการนอนโรงพยาบาลหรือว่าต้องอยู่ในคลินิกที่สามารถรับคนไข้ค้างคืนได้นะคะอันนี้ก็คือสำคัญมากๆเช่นกัน